สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะ กลับมาเจอกับ mink นะคะ โดยในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิป Random นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่บังเอิญเข้ามาเจอในคลิปนี้ค่ะ ก็ลองฟังดูเพราะว่าพลังงานของเราเนี่ยอาจจะตรงกันนั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสถานการณ์ความรักของคุณและเขาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เออมีรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความรักมันมีความรู้สึกดีๆ มันมีในเรื่องของการให้อภัยหรืออยากที่จะเริ่มต้นใหม่ๆบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง การไม่เข้าใจกัน หรือบางคนเนี่ย อาจจะถึงขั้นของการแยกทางในเรื่องของความรักแบบนั้นได้ มันเลยเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ได้มีการ take action ที่ต่อเนื่องค่ะ แต่ความรักความรู้สึกดีความผูกพันหรือความคิดถึงเนี่ยยังคงมีเหมือนเดิม ยังคงรักเหมือนเดิมนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีรู้สึกว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับมานะคะ อยากจะเดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะเป็นคนสำคัญของอีกคนนึงแบบนั้นได้ แต่ว่า มันก็มีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาน่ะนะ อืม ที่ทำให้แบบมันดูไม่ได้แบบประสบความสำเร็จได้ง่ายๆในการที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันเสียทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน หรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของการทุ่มเทหรือความจริงจังอะไรประมาณนี้ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการพังทลายในเรื่องของความไว้วางใจหรือความเชื่อใจได้ด้วยเหมือนกันนะคะ mink เลยรู้สึกว่ามันมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความรักอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะ แต่ ด้วยสถานการณ์ภายนอกอ่ะมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ เดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวก็จบอีกเดี๋ยวจะเข้ามาก็ทะเลาะอีกอะไรแบบนั้นได้นะคะ อืม มันเลยทำให้หลังๆการคุยกันของเราสองคนน่ะมันดูมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเครียดๆนะคะดูเหมือนต้องมีการระมัดระวังตัวในเรื่องของคำพูดตลอดเวลาบางคนเนาะก็คืออาจจะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายอะไรแบบนี้ด้วยนะคะนี่อาจจะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ยังไม่อยากพูดคุยอะไรมากแบบนั้นก็ได้ อืม เนี่ยminkรู้สึกว่าพออยู่คนเดียวนะก็จะยิ่งมีสภาวะที่เครียดคิดมากนะคะ เออมันมีแต่ไพ่ของการแบบคนรักเก่าคนรักเก่า คนรักเก่า แล้วก็มีไพ่ในเชิงที่แบบว่าอยากจะแบบอยู่ใกล้ชิดกันมันมีความผูกพัน พร้อมที่จะให้อภัยแบบนั้นได้อะเออในเรื่องของความรักเดี๋ยวขอเก็บไพ่แป๊บ อืม คราวนี้เกิดอะไรขึ้นอีกนะคะในความสัมพันธ์นี้ อืม mink รู้สึกว่าในเร็วๆนี้มันมีโอกาสที่ อ้าวขยับ มันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ย แบ่งเป็นสองกรณีนะ กรณีแรกก็คือว่าจะมีการ กลับมาในความสัมพันธ์เนี้ย ใน part ที่ดูซีเรียสจริงจังมากขึ้น อาจจะกลับมาอีกครั้งปุ๊บได้สถานะเลย หรือว่ามีการวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกัน กลับมาอีกครั้งได้มาอยู่ด้วยกันเลยพาไปเปิดตัวกับครอบครัว พูดถึงในเรื่องของการแต่งงานอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะไพ่นี้ก็เป็นไพ่ในเรื่องของการแบบเออกฎหมายพิธีการอะไรแบบนี้นี่ก็เรื่องของครอบครัว การได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง อันนี้เผื่อไว้บอกเผื่อไว้นะ ก็คือว่า ในช่วงที่เรากำลังเหมือนยื้อๆดึงดึงยังไม่รู้จะยังไงดีคิดถึงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ สักพัก มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เราก็เขาค่ะ เหมือนกับก็เลยตัดสินใจที่จะไปจริงจังกับคนอื่นดีกว่าแบบนั้นได้เหมือนกัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง อารมณ์ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณเป็นอย่างไร อารมณ์ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ อืม เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดมากนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ทั้งที่โดยปกติแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่ได้ชอบหนีปัญหานะ ชอบที่จะแก้ไขปัญหา แต่ด้วยสถานการณ์บางอย่างมันบีบทำให้เขาอะค่ะต้องอยู่กับที่ นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆห่าง ค่อยๆจบไป mink เลยรู้สึกว่าเขามีสภาวะของการเหมือนกับ เสียใจผิดหวังซึมเศร้าหรืออะไรประมาณนี้ได้นะ เหมือนกับค่อยๆยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นโดยที่ตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ เขายังคงรักนะ ยังคงผูกพันในความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็ยังคงเสียดายนะคะ เพราะว่าคุณสองคนน่ะในบางครั้งมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูคล้ายกัน เจอเรื่องคล้ายๆกัน ความคิดทัศนคติบางอย่างคล้ายกันแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าพอมันมี Three of Swords เข้ามา มันก็มีโอกาสที่แบบ มันมีเรื่องที่ทำให้ผิดหวังอะ ซึ่งเรื่องตรงนี้มันอาจจะรู้ผ่านออนไลน์ หรือว่ารู้จากคนวงกว้างแบบนั้นก็ได้ บางคนเจอสภาวะของการ ที่แบบเป็นรักเราสองสามคนแบบนั้นได้นะคะ จนมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันมันเกินกว่าที่เขาจะจะทำใจรับได้หรืออะไรประมาณนี้ถามว่ายังรักไหมยังรู้สึกดีไหมยังรู้สึกดีอะแต่ว่า มันไม่รู้ว่ามันจะต้องทำยังไงต่อ มันรู้แต่ว่ามันเสียใจ มันมันเจ็บปวดมากๆอะไรประมาณนี้ อืม ในบางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะเป็นฝ่ายยื้อแล้วก็ดึงคุณไว้ด้วยวิธีการอะไรบางอย่างนะคะ มีไพ่เดวิลก็อาจจะ เหมือนอาจจะใช้วิธีการอ้อมๆ เช่นใช้เพื่อนนะคะ เข้ามาเป็นตัวที่ทำให้เราสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือบางครั้งนะจริงเดวิลหมายถึงเรื่อง sexual อะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ อาจจะแบบว่าพยายาม พูดในเชิงเหมือนแบบหยอกล้อทีเล่นทีจริง เพื่อเหมือนแบบเช็คว่า คุณน่ะยังสนใจเขาอยู่ไหม ยังอยากกลับมาไหมอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันเหมือนเขารู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสในการที่จะได้กลับมาจริงๆอ่ะ มันเหมือนเขาจะ เขาจะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาพยายามจะรักษาความสัมพันธ์ในตรงนี้ให้ดีมากขึ้น เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ตรงนี้มากขึ้นนะคะ อืม เขาอยากทักอยากเข้าหาคุณ ด้วย energy ที่แบบสดใส ดูมีความเป็นกันเองง่ายๆ แบบสบายๆ อะไรประมาณนี้ แต่มีรู้สึกว่าอารมณ์ของเขานะ ตอนนี้มันคือความเศร้าไง มันเลยทำให้เขาไม่อยากจะคุยกับคุณในภาวะที่เหมือนตัวเองก็ดูเหมือนยังเจ็บ มีบาดแผล ยังดูเหมือนทำใจไม่ได้ เขาอยากจะเอา energy ดีๆ ความน่ารักสดใส เข้ามาทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากกว่าอะไรแบบนี้ อืม แล้วเขาก็มองว่า อืม ถ้าเกิดเขาพยายามเข้าหาคุณมากกว่านี้ ให้ความสำคัญกับคุณมากกว่านี้ เขาไม่แน่ใจว่าคุณจะแบบ สับสนกับพฤติกรรมของเขาไหม แบบพอจะรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ แล้วก็ ในบางครั้งนะคะ เขาอาจจะมองว่าไม่รู้ว่าคุณจะแบบ เหมือนให้อภัยเขาได้ไหมอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นโดยรวมนะคะ มิ้นรู้สึกว่ามันมีคนหนึ่งที่เจ็บมากอะ เจ็บแล้วก็อึดอัดเก็บอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็มีโอกาสที่อยู่ดีๆก็ระเบิดตู้มออกมาอะไรประมาณนี้ แล้วมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นบาดแผลที่มันฝังใจ มันฝังใจทั้งเรื่องที่ทำให้เสียใจ แล้วมันก็ฝังใจทั้งเรื่องสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันอะนะคะ อืม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วหลังจากนี้เขาจะมีการ take action อะไรไหม หลังจากนี้เขาจะแบบมีการ take action อะไรไหมนะคะ End of Cup The Hangman นะคะ เออ mink มองว่านะตอนนี้ตัวเขาอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ มันเหมือนตัวเขาว่ากำลัง โฟกัสเรื่องเงิน ส่วนในเรื่องของความรักเป็นเรื่องที่เขาต้องคิดแล้วก็พิจารณาดีจริงๆอะนะ The Hangman มันเป็นลักษณะที่บางครั้งเหมือนเขาไม่แน่ใจว่าเขากำลังหลงคุณ มันเป็นสิ่งที่เขาคิดเองคาดหวังไปเองโดยที่มันไม่ใช่เรื่องจริงไหมกับความรักที่มันเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เช่นคุณทำดีกับเขาแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยหรือเขาคิดว่าคุณทำดี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยหรือในบางครั้งมีการคิดทบทวนกับตัวเองว่าเขากำลังหลอกหลอกตัวเองอยู่ไหมว่ามันยังมีโอกาสในความสัมพันธ์ตรงนี้ มิ้งเลยมองว่าตัวเขาต้องการเวลาในการตกตะกอนกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อืม แล้วเขาเองก็อาจจะพยายามไปโฟกัสนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับ หน้าที่การงานแล้วก็ ความรับผิดชอบนะคะ อืม แต่มิ้งคิดว่า เขาเองเนี่ย กำลังแบบมีความแบบลังเลได้ด้วยเหมือนกันนะว่าแบบ ใจหนึ่งคือกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกสักครั้งเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่า คุณอาจจะปรับตัวเพื่อเขาไหมหรือสุดท้ายเนี่ย ในการกลับมาครั้งเนี้ย คุณเลือกที่จะนิ่งเย็นชาใส่แล้วก็ตัดจบเขาไป นะคะไม่เหมือนตัวเขาคิดเยอะจริงๆนะ คือเขาคิดแบบฉีกออกมาเป็นสองทางถึงอารมณ์ประมาณว่าถึงเขาจะเข้าหาแต่เขาไม่รู้ว่าผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะมันจะเป็นยังไงแล้วเขาจะยอมรับกับผลที่ตามมาได้จริงๆไหมแล้วถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะนิ่งเย็นชาใสทำเหมือนไม่เห็นคุณค่าในตัวเขาแล้วเขาจะยังไงต่ออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะจ๊ะโอเคก็เรียบร้อยนะคะในส่วนของ คำทำนายนะคะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ มีราศีเมษนะคะราศีมีนนะคะราศีกันและสุดท้ายนะคะเป็นราศีธนูค่ะเรียบร้อยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะสวัสดีค่ะ